สำหรับพิธีกรรมภายในงาน ท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อ พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ ก่อนที่กัลยาณมิตรพรรณี ชาเนตร กัลยาณมิตรจิราพร ประจบจันทร์ ได้เป็นตัวแทน วางพวงมาลาสักการะหลวงพ่อ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้รับชม MV ประวัติวันธรรมชัย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าธรรมชัย โดยมีกัลยาณมิตรจำเนียร เฮ่งซุ้น กัลยาณมิตรอัจพิมา เขื่อนคำ นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรอัจพิมา เขื่อนคำ กัลยาณมิตรจิตราภรณ์ ราชมา นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรวรรณภพ ทิว กัลยาณมิตรปิยวรรณ ญาณสิริ นำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ท่านเจ้าภาพและสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี ก่อนที่จะถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ